คดีนี้เป็นคดีที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง เพราะว่ามีการกล่าวอ้างกฎหมายอยู่หลายฉบับด้วยกัน ในการเขียนคำสั่งไม่รับคำฟ้องไว้พิจารณา ซึ่งคดีนี้เป็นกรณีที่ฟ้องเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา 9 วรรค 1 วงเล็บ 1 ซึ่งมีระยะเวลาการฟ้องคดีภายใน 90 วัน นับแต่รู้หรือควรรู้เหตุแห่งการฟ้องคดีตามมาตรา 49 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. 2542 คดีนี้ข้อเท็จจริงปรากฏว่านะครับสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษานะครับ ได้แจ้งผลการพิจารณาอุทธรณ์คำสั่งลงโทษทางวินัยให้กับผู้ฟ้องคดีทางไปรษณีย์ซึ่งส่งไปที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขต 2นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของผู้ฟ้องคดีในขณะนั้น ซึ่งยังรับราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตดังกล่าวนะครับ ดังนั้นนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขต 2 จึงเป็นที่ทำการตามตำแหน่งหน้าที่ และเป็นภูมิลำเนาของผู้ฟ้องคดีตามมาตรา 46 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ และได้มีเจ้าหน้าที่รับแทนในวันที่ 13 กันยายน 2553 นะครับ ซึ่งเป็นการรับแจ้งคำสั่งตามมาตรา 69 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ ที่บัญญัติว่าการแจ้งเป็นหนังสือให้ส่งหนังสือแจ้งต่อผู้นั้น หรือถ้าได้ส่งไปยังภูมิลำเนาของผู้นั้น ให้ถือว่าได้รับแจ้งตั้งแต่ขณะที่ไปถึงนะครับ กรณีมีสิ่งที่จะต้องพิจารณาต่อไปว่านะครับ
กรณีจึงต้องมาพิจารณา
ผู้ฟ้องคดีจะต้องฟ้องคดีนี้ภายในวันไหนนะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงปรากฏว่านะครับ ผู้ฟ้องคดีโดยเจ้าหน้าที่นี่นะครับ ลงลายมือชื่อรับแทนคำสั่งในวันที่ 13 กันยายน 2553 นะครับ วันที่ 13 กันยายนนี้เองนะครับ ถือว่าเป็นวันที่ผู้ฟ้องคดีรู้หรือควรรู้เหตุแห่งการฟ้องคดีนะครับ ดังนั้นนะครับจึงต้องฟ้องคดีภายใน 90 วันนับแต่วันดังกล่าวนะครับ ก็คือภายในวันที่ 12 ธันวาคม 2553 นะครับ ปัญหามันคืออย่างนี้ครับ ปัญหาคือว่าจะนับอย่างไรวันสุดท้ายของในการครบ 90 วันนะครับ ก็นับอย่างนี้นะครับ เมื่อรับแจ้งคำสั่งศาลวันที่ 13 กันยายนแล้วนะครับ ก็บวกไปอีก 17 วันของเดือนกันยายนเลยนะครับ ก็คือเอา 30 ตั้งลบ 13 ก็เหลือ 17 นะครับ บวก 31 วันของเดือนตุลาคม บวก 30 วันของเดือนพฤศจิกายน และบวกอีก 12 วันของเดือนธันวาคมจะได้ครบ 90 วัน ดังนั้นนะครับวันที่ 12 ธันวาคม จึงเป็นวันสุดท้ายที่จะใช้สิทธิ์ในการฟ้องคดีได้นะครับ แต่ปรากฏข้อเท็จจริงว่านะครับก็ต้องเช็คอีกนะครับว่าวันสุดท้ายนั้นเป็นวันหยุดราชการหรือไม่นะครับ ซึ่งเมื่อเป็นวันหยุดราชการแล้วนะครับ ผู้ฟ้องคดีสามารถฟ้องคดีได้ในวันที่เริ่มทำการใหม่คือวันจันทร์นะครับ ตามมาตรา 193/8 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ คือภายในวันที่ 13 ธันวาคมนะครับ ดังนั้นนะครับการที่ผู้ฟ้องคดียื่นคดีนี้ต่อศาลเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม จึงเป็นการยื่นฟ้องคดีเมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาการฟ้องคดีนะครับ โดยสรุปนะครับเวลาเขียนคำตอบนะครับ อย่างที่1นะครับต้องดูว่าเป็นการแจ้งคำสั่งไปภูมิลำเนาของผู้อยู่ในบังคับตามคำสั่งหรือไม่นะครับ หากเป็นการส่งทางภูมิลำเนาแล้วก็ถือว่าผู้ตกอยู่ในบังคับตามคำสั่งนะครับ ได้รับแจ้งตั้งแต่ขณะที่ไปถึงนะครับ คราวนี้ปรากฏต่อมาเมื่อได้รับแจ้งวันไหนนะครับ วันนั้นถือว่าเป็นวันที่รู้หรือควรรู้เหตุแห่งการฟ้องคดีนะครับ ซึ่งจะต้องฟ้องคดีภายใน 90 วันนับแต่วันดังกล่าวนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคดีที่เขียนได้ละเอียดและงดงามมากนะครับ เอาไว้ท่องไว้สอบนะครับ ขอบคุณครับ